3 เคล็ดลับเลือกอาหารอย่างไรช่วยให้ฝ้าจาง วันนี้นะคะเป็นบทความดีๆจากเว็บ Inspire Beauty จากประเทศแคนาดา เกดไปอ่านเจอมาแล้วดีมากๆค่ะ เขาแนะนำเรื่องของอาหาร เราควรจะกินอะไรหลีกเลี่ยงอะไร เพื่อไม่ให้กระตุ้นให้เกิดเม็ดสีเมลานิน ฝ้ามันจะได้ไม่เข้ม ร่างกายจะได้ไม่อักเสบนะคะ ดีทั้งสุขภาพเราด้วย ดีทั้งผิวเราด้วยค่ะ มาเลยนะคะ อย่างแรกค่ะ เคล็ดลับแรกเขาบอกว่าให้เลือกรับประทานอาหารที่เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่อาหารแปรรูป อาหารธรรมชาติที่ว่าคืออะไรก็คืออาหารที่ไม่ได้ผ่านการกระบวนการแปรรูปนะคะ เช่นไปใส่สารกันบูด ไปทำด้วยกระบวนการทางเคมี หรือผ่านความร้อนมาเยอะๆ หรือใส่สีแต่งกลิ่นต่างๆ เช่นกลุ่มไหนบ้าง กลุ่มที่เป็นอาหารจังฟู้ดค่ะ หรือเป็นอาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ต่อร่างกาย สารอาหารน้อยมากๆ ไส้กรอก ลูกชิ้น หมูยอ หรือจะเป็นอาหารแปรรูปอื่นๆนะคะ ที่มันไม่เห็นสภาพเดิม ต้องบอกว่าจำต้นตอมันไม่ได้ พอมองไปปุ๊บไม่รู้มาจากไหน เป็นไก่ เป็นหมู เป็นเนื้อ หรือเป็นอะไรที่ผสมลงไป นี่แหละค่ะเรียกว่าอาหารแปรรูปและอาหารธรรมชาติก็คืออาหารที่ยังเห็นสภาพต้นตอมันอยู่ เช่นผักผลไม้ ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ก็รู้เลย อันนี้เป็นเนื้อปลา อันนี้เป็นเนื้อไก่ เนื้อหมู หรือเนื้อวัว ถั่วต่างๆ โฮลเกรนนะคะ ก็ใช่ด้วย แนะนำให้ทานเป็นอาหารธรรมชาติแบบนี้ที่สดใหม่จะได้ประโยชน์ต่อร่างกายมากที่สุด ร่างกายเราจะไม่อักเสบและไม่ทำให้กระตุ้นฝ้าด้วยค่ะ ข้อที่2นะคะ เครื่องดื่มที่ทำให้ร่างกายอักเสบต้องหลีกเลี่ยง เครื่องดื่มอะไรบ้าง แน่นอนก็คือเครื่องดื่มที่ใส่น้ำตาล น้ำตาลเนี่ยแหละค่ะทำให้ผิวเราอักเสบ ทำให้เกิดฝ้าได้ การที่จะเลี่ยงก็คือมาเลยพวกชานมไข่มุก ชาที่ใส่น้ำตาล กาแฟใส่น้ำตาล เขารวมไปถึงผลไม้กล่องด้วยนะคะ พวกนี้เปอร์เซ็นต์น้ำตาลสูงมาก Energy Drink ก็คือเป็นเครื่องดื่มให้พลังงาน พวกนี้ก็รวมด้วย มีอะไรอีก ก็จะเป็นประเภทน้ำตาลทั้งหลายแหล่ที่ไม่เกิดประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยแหละค่ะ ที่มันใส่อยู่ในเครื่องดื่ม ลองดูเปอร์เซ็นต์ บางทีมันแฝงมาดูแล้วเกิดประโยชน์ คล้ายๆนมเปรี้ยว บอกเลยว่าเป็นเหมือนกับเรากินแล้วมีประโยชน์ แต่ลองหันดูเปอร์เซ็นต์น้ำตาลตรงนี้สำคัญ มีเปอร์เซ็นต์น้ำตาลใส่เข้าไป แสดงว่าเรากินเข้าไป มีการทำให้ร่างกายเราอักเสบได้ และผิวเราก็จะเป็นฝ้าด้วย นอกเหนือจากนั้นตัวที่ไม่มีน้ำตาลที่เกดอ่านไปแล้วก็แบบเฮ้ย อันนี้ก็ทำให้ผิวเราอักเสบด้วยเช่นกัน โซดา อันนี้เขาบอกเลยโซดาเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ควรดื่มค่ะ แล้วสิ่งที่เราควรดื่มคืออะไร น้ำเปล่านี่เลย น้ำเปล่า น้ำแร่ infused water ก็ได้ก็คือน้ำหมักนะคะ หรือจะเป็นประเภทถ้าใครชอบดื่มชา เน้นเป็นชาสมุนไพรที่ไม่ใส่น้ำตาล ก็จะได้ประโยชน์ด้วย เน้นเป็นประเภทไม่มีน้ำตาลทั้งหลายแหล่ แต่เขาเลี่ยงเลยนะคะ เขาบอกว่าถ้าจะกินน้ำผัก เขาบอกว่าบางคนติดน้ำผลไม้ผักผลไม้คิดว่าเป็นเพื่อสุขภาพ ให้เลี่ยงเป็นน้ำผัก แล้วเป็นน้ำสกัดเย็นออกมาแล้วไม่ต้องใส่น้ำตาล แต่ต้องคั้นสดนะคะ กินสดๆนี่แหละค่ะจะเกิดประโยชน์มากที่สุด 3 นะคะ ให้เลี่ยงคาร์โบไฮเดรตผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่มีแป้งมีน้ำตาลสูงๆเลี่ยงเลย เพราะเปอร์เซ็นต์คาร์โบไฮเดรตสูง จะทำให้ผิวเราอักเสบทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเราสูง และฮอร์โมนของเราไม่สมดุลกระตุ้นฝ้าได้ค่ะ ดังนั้นก็เลี่ยงพวกประเภทอาหารที่มีเบเกอรี่ แป้ง น้ำตาลนะคะอย่างเช่นของหวานด้วย ข้าวก็ใช่ หรือว่าพาสต้าก๋วยเตี๋ยวพวกนี้ค่ะ ที่เป็นแป้งๆเยอะๆพิซซ่าเราเลี่ยงเลย ให้กินประเภทอะไรบ้างที่มาทดแทนพวกแป้งพวกนี้ carb แบบนี้นะคะคาร์โบไฮเดรตแบบนี้ที่บริสุทธิ์ที่ดี ก็จะมีพวกฟักทองก็ได้มันฝรั่งที่ไม่แปรรูปนะ ไม่ใช่มันฝรั่งกรอบๆที่เคี้ยวไม่ใช่นะคะ หรือว่าจะเป็นแครอทจะเป็นบีทรูทหรือจะเป็นเบอร์รี่ต่างๆ ผักผลไม้ได้เช่นกัน ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYค่ะสำหรับใครที่เลือกรับประทานอาหารแล้ว ดูแลผิวเราก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยไร้สารได้เช่นกัน แนะนำเป็นเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHY บีบีกันแดดKETHYและสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจากKETHYทักเข้ามาได้นะคะ ปลอดภัยไร้สารค่ะ